วันนี้ทางสมหวังเงินสั่งได้นะครับ ก็ มาบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ผ่านทางกรม นะครับ เพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับทางอสม ซึ่งถือว่าคืออสมเนี่ยย่อมาจากอาสาสมัครสาธารณสุข นะครับ เพื่อชุมชนนะครับ ซึ่งจะเป็นถ้าผมเรียกภาษาอังกฤษจะเรียกเป็นเหมือนเป็น first line คือเป็นคนที่อยู่ใกล้ประชาชนมากที่สุด นั้นอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยอุปกรณ์ที่ยังขาดแคลนมากนะครับสำหรับคนที่จะไปช่วยคนในชุมชนนะครับ เราก็เลยจัดอุปกรณ์ซึ่งมีทั้งชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ชุดออกตรวจนะครับสำหรับอสม โดยที่เมื่อกี้ทางท่านอธิบดีได้บอกแล้วว่ามีทั้งสิ้นประมาณสัก1 ล้านกับ 50,000 คนนะครับ ซึ่งท่านเหล่านี้เนี่ยทำงานหนัก แล้วก็อย่างที่เรียนคือเป็นอาสาสมัครด้วย คือออกมาทำเสียสละเพื่อที่จะมาช่วยทำให้เราฝ่าฟันป้องกันการแพร่กระจายของโรคตัวโควิด -19 ซึ่งเมืองไทยทำได้ดีมากนะครับ หมอไทยเก่งมาก แล้วก็ต้องชื่นชมนะครับ บุคลากร ทุกภาคส่วน แต่ว่าวันนี้ทางสมหวังเงินสั่งได้เราเห็นว่าทางอสมจะเป็นส่วนงานที่ใกล้ชิด แต่ว่ายังขาดอุปกรณ์อยู่มาก ก็อาจจะ เล็งเห็นความต้องการตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการไปสืบสอบถามว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่ต้องการ วันนี้เราก็จัดมานะฮะแต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะรู้จักอสมไม่ทั่ว ก็เลยขออนุญาตทางท่านอธิบดีมามอบกันที่กรมนะครับ เพื่อทางท่านอธิบดีก็คงจะพิจารณาในการที่จะเอาไปแจกจ่ายเพื่อให้ครบถ้วนตามที่ท่านประสงค์นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่า รวมกับโครงการนี้เนี่ยนะครับด้วยความที่สมหวังเรามีสาขามากกว่า300สาขา เรามั่นใจว่าเราสามารถ เข้าถึงชุมชนได้ค่อนข้าง ใกล้ชิดนะครับ คือการแจกของเนี่ยต้องบอกว่าการแจกไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าจะแจกให้กับตรงกลุ่มคนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีการกระจายเราเรียกว่าเป็นโปรแกรมสมหวังยังชีพนะครับ สู้ภัยโควิด -19 ก็จะมีการแจกถุงยังชีพในทุกจังหวัดนะครับ ในทุกสาขาที่มีให้กับประชาชนที่มีความต้องการมีความ เดือดร้อนนะครับ ก็อันนี้เป็นวัตถุประสงค์สำหรับงานนี้ วันนี้เป็นการเหมือนเปิดตัวว่าเราแจกจ่ายให้อสมก่อนคนทำงาน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งประชาชนก็ยังเดือดร้อนอยู่นะครับ ก็จะมีทางอันนี้จะเป็นความรับผิดชอบของทางหน่วยงานทางสาขาที่จะ ไปดำเนินการต่อนะครับ
แล้วเด่นคุณของเราเป็นไงคะเป็นตัวแทนวันนี้มามอบ
ก็ดีใจครับขอบคุณพี่กุ้งขอบคุณสมหวังนะครับที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งก็
ครับ
อย่างที่เห็นว่าอสมก็ทำงานกันอย่างหนักผมก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยส่งมอบอุปกรณ์ Medical Kit และก็อุปกรณ์ตรวจเช็คต่างๆนะครับที่หวังว่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบปัญหาและเดือดร้อนได้ครับ
เห็นว่าสำหรับต้นเองก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีการไปลงพื้นที่ช่วยบริจาคอันนี้มาความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับได้เห็นประชา
ครับ โหเขาก็ มีความต้องการของใช้ต่างๆเยอะแยะมากผมมีมาบริจาคอาหารแห้งพวกไข่พวกนมต่างๆสำหรับเด็กครับแล้วก็ แต่การควบคุมต่างๆของทีมงานที่ชุมชนเขาก็ถือว่าดีนะพี่แล้วก็แบบ ถือว่าดีใจที่ได้เห็นประชาชนชาวไทยช่วยเหลือกันตลอดไม่ว่าจะเป็นทางพวกผมหรือว่าทางหัวหน้าหมู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยครับดีใจมาก
สำหรับเราจะมีกิจกรรมไปแจกอะไรให้กับประชาชนที่เดือดร้อนอีกไหมครับ
ๆมีเรื่อยๆเลยครับแล้วแต่ว่าเราเห็นว่าตรงไหนประสบอะไรยังไงอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยก็เป็นวันเกิดเพื่อนผมผมก็ร่วมบริจาคอย่างเงี้ยแล้วก็มาแจกกับข้าวแจกของกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้ฝากกิจกรรมอันนี้สำหรับใคร
ฝาก โครงการดีๆค่ะ
โครงการดีๆครับก็ จริงๆต้องบอกว่า ประเทศไทยอย่างที่ผมเรียนว่า ตัวเลข ผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เพิ่ง confirm กับท่านอธิบดีเองว่า ถ้าในแง่ของตัวสาธารณสุขนะครับตอนนี้เมืองไทยอันดับที่ 1ก่อนหน้านี้เป็นอันดับ1ในเอเชียแต่ตอนนี้เป็นอันดับ1ในโลกก็ดูจากผลงานนี่นะครับ
ครับ อืม
ที่หมอไทยนะครับไม่ว่าพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์หรืออสมเนี่ย
ครับ
คือช่วยกันทำให้ตรงเนี้ยมันสถานการณ์ดีขึ้นผมเชื่อว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มีการช่วยเหลือแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เรากำลังดูก็คือว่าหลังจากเหตุการณ์มันต้องจบลงพอจบลงเนี่ยเราจะต้องมีการมาฟื้นฟูทำยังไงที่จะให้กลับมาทุกอย่างกลับมารันประเทศยังรันเหมือนเดิมเศรษฐกิจเหมือนเดิมทุกอย่างกลับมาแล้วก็จะมีการเตรียมพวกเงินทุนนะครับสำหรับในการหมุนเวียนธุรกิจซึ่งหลายท่านตอนนี้ก็จะทราบว่า ร้านค้าหลายร้านต้องปิดลงเพื่อที่จะระงับการระบาดนะครับแต่พอเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ต้องมีการต้องใช้เงินทุน
ครับ
ตอนนี้เราเตรียมแคมเปญเราเรียกว่า60 วันหยุดก่อน ผ่อนที่หลัง ความหมายคือมากู้วันนี้นะครับ อีก60 เดือนก็คือหลังจาก60 เดือนแล้วค่อยผ่อน เพราะเรารู้ว่าใน2
ครับ
เดือนแรก คือไม่มีเงินนะครับแต่ว่าต้องการเงินวันนี้ เราก็เลยว่ายืดระยะเวลาในการผ่อนไป60 เดือนนะครับแล้วเราก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งเราเรียกว่าเป็นตลาดนัดออนไลน์
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวจะมีน้องเด่นคุณก็จริงๆเป็นขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะทำเป็นเว็บไซต์ตลาดนัดออนไลน์นะครับขึ้นมาให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คือเดี๋ยวนี้มันจะมีทางฝั่งที่เป็นเงินทุนนะเป็นภาคที่แบบขายกันตามหน้าร้านกับพวกออนไลน์
ครับไป ครับ
พวกนี้เนี่ยเขาอาจจะแบบ จำกัดด้วยการที่ว่าจะต้องทำเว็บไซต์เองอะไรเองแล้วก็จะจัดทำเป็นเว็บไซต์ซึ่งสามารถเอาร้านเนี่ยมาฝากบนตัวสมหวังตลาดนัดออนไลน์ซึ่งเดี๋ยวน้องเด่นคุณก็จะเข้าไปช่วยเหมือนกับกระตุ้นทำให้เว็บไซต์มีความรู้จัก เวลาทุกคนเข้ามาฝากร้าน คนเข้ามาดูก็จะสามารถที่จะซื้อขายของผ่านตัว ตลาดนัดสมหวังได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นมาตรการที่ ที่ได้เพิ่มเติมสำหรับกรณีที่ว่าหลังจากที่ทุกอย่างจบลง เราก็จะมีอะไรที่จะต้องทำกันบ้างนะครับ
ท่านคะ60 เดือน
60 วันครับผมพูด 60 เดือนแล้วฮะผมขอโทษฮะขออภัยนะครับ60 วันนะ60 เดือนคงไม่ไหว 60 วันฮะ60 วันก็คือว่าปกติเนี่ยพอปล่อยปุ๊บมันต้องเหมือนกับต้องจ่ายค่างวดเลย แต่ตอนนี้เราก็
ครับ
คือถึงแม้จะให้เขาจ่ายค่างวดตอนนี้ก็ไม่ไหว แต่ว่าถามว่าต้องการเงินวันนี้เลย ต้องการวันนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยยืดระยะเวลาในการจ่ายไป
ครับ
60 วันนะครับขอ เรื่องสมหวังไปด้วยกันใช่ไหมฮะก็ จริงๆโครงการนี้เนี่ยก็จะรวบรวมทั้งทุกอย่างนะครับก็ตั้งแต่วันนี้ที่เรามามอบตัวอสม.นะครับที่เป็นชุดช่วยปฐมพยาบาลนะครับรวมทั้งแคมเปญที่เมื่อกี้ผมได้เรียนไปแล้วนะครับที่ว่ายืดไปก่อนแล้วก็มาผ่อนที่หลังรวมทั้งตลาดนัดเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยหลายๆอย่างที่เราทำเนี่ยมันจะทำให้คนไทยอ่ะ ก็จะผ่านวิกฤตและก็จะสมหวังคือผมมองว่าเรามีข่าวร้ายเยอะแยะแล้ว นะครับเรามีโรคระบาดเรามีนู่นมีนี่แต่ว่า อยากให้ทุกคนมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านไปแล้วชีวิตมันต้องหลายคนเนี่ยเรา ต้องเรียกว่า ตอนนี้ คนที่เป็น ผู้นำครอบครัวจะลำบากมากนะครับอยากจะให้กำลังใจอยากให้รู้สึกว่าคือคนล้มลงได้ครับแต่มันก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ใหม่ซึ่งหลายๆครอบครัวเนี่ยมีผู้นำครอบครัวอยู่บางทีตกงานไม่มีงานทำแต่คนที่เหลือเนี่ยก็ต้องรออยู่ใช่ไหมครับเราก็เลยอยากจะใช้เหมือนเป็นแคมเปญว่า คือจริงๆต้องบอกว่าวันนี้ผมมามอบของไม่ได้มาขายของนะครับแต่ว่าในที่สาขาเนี่ยเราจะมี product campaign หลายอันจริงๆเรามีแม้กระทั่ง product campaign ที่ว่าบางคนตกงานเนี่ยพูดจริงๆตกงานเนี่ยไม่มีใครปล่อยสินเชื่อ แต่เรามีวิธีในการที่จะดูว่าถ้าลูกค้าเก่าประวัติดีที่ตกงานนะครับจริงๆตกงานคือประเมินรายได้ไม่ได้อะจริงๆถ้าพูดไปแล้วเขาก็จะไม่ปล่อยกันแต่เรายินดีที่จะช่วยเพราะว่าเรารู้ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงชั่วคราว ในการที่จะตกงานแล้วเดี๋ยวกลับมาพอทุกอย่างกลับมาดีเขาก็ต้องกลับมาดำเนินธุรกิจได้มีงานทำขายของได้ วิ่งวินได้นะครับตรงอาหารได้ ก็เลยอยากจะเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนกับทุกคนกลับมาลุกขึ้นมาสู้แล้วก็สมหวังไปด้วยกัน นะครับก็คือล้มได้ ยุบได้แต่ต้องลุกกลับขึ้นมาสู้ นะครับอันนั้นคือสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำสำหรับโครงการนี้ครับ